อ่ะแล้วครับมาพูดคุยกับน้องเมื่อกี้ชนะลงมาชื่อเสียงเรียงนามอะไร
เพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทย
เพชรใหม่
ซุปเปอร์เล็กมวยไทย
ซุปเปอร์เล็ก ซุปเปอร์เล็กไหนอ่ะ
ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านี่
เอ้าเหรอ เฮ้ยเราเป็นนักมวยของเขาเหรอ
ครับ
โอ้โห น็อกเหรอ
ครับ
พอว่าทำไมทำไมถึงน็อก ซุปเปอร์เล็กเตะขาหนักนะ
ครับ
เราเราเราชนะลูกไหน
เตะขาครับ
เตะขาเหมือนกันพอว่าพอว่าเตะขาเหมือนกัน ถอดแบบไปดิ ไม่ทำให้ลูกพี่ผิดหวังเลยนะ
ครับ
โอ้โห น็อกมากี่ครั้งแล้วนี่
น่าจะ สามสิบกว่าครั้ง
สาม สามสิบกว่าครั้งน็อกได้ไหมใช่ไหม โอ้โห เห็นอย่างนี้นะ น็อกมาสามสิบกว่าครั้งฮะส่วนใหญ่น็อกเนี่ยเตะขาแล้วต่อยหมัดหรือว่าศอกกลับ
เตะ
เตะแข้งแข้งไหนขอโทษแข้งไหน
แข้งซ้าย
แข้งซ้ายถนัดซ้ายเหรอ โอ้ถนัดซ้ายเหมือนรองอ๊อดเลย โอ้โหอายุเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบเจ็ด
จังหวัดไหนอ่ะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เหรอ มีแชมป์กี่เส้นแล้วเนี่ย
มีเส้นหนึ่ง
มีเส้นหนึ่งที่ไหนของใคร
ที่ ที่บุรีรัมย์
โอ้บุรีรัมย์ได้เส้นหนึ่งนะแล้วในเมืองกรุงได้ยัง
ยัง
เอาให้ได้ มุ่งเป้าไปที่ไหน
ที่แชมป์
อ่ารุ่นไหนรุ่นไหน
ร้อยสิบสอง
อ่าร้อยสิบสองปอนด์ไฟเบียดนะ
ประมาณร้อยสิบร้อยสิบสองประมาณ
ร้อยสิบสองร้อยสิบไม่มีร้อยแปดร้อยสิบสองนะ
ครับ
หรือว่าเลยไปก็ร้อยสิบห้าแต่ตอนนี้ร้อยสิบสองร้อยแปดทำได้ไหมเนี่ย
ร้อย
ร้อยแปด
น่า น่าจะจะไม่มีแรง
<laughs> คือทำได้แต่ไม่มีแรง ก็เอาร้อยสิบสองนะสบายสบายอย่าไปรีบมากนะเดี๋ยวไม่โตเอ้าบอกแฟนมวยหน่อย บอกเลย
ครับช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ชื่ออะไร
เพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยครับ
เพชรใหม่เพชรใหม่เพชรใหม่ครับเพชรใหม่น็อกมาสามสิบไฟแล้วเตะขาอย่างเดียวเลย เก่งมากเก่งมากโอเค